ถ้าคุณไม่ฟังคลิปนี้แล้วคุณซื้อ SSF เพื่อลดหย่อนภาษี คุณได้ผลประโยชน์ทางภาษี แต่คุณดอยแน่นอนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ เข้าใจเลยทุกคนว่าช่วงนี้นะคะ ทุกคนกำลังมองหาสิทธิ์เพื่อลดหย่อนภาษี บางคนก็จะไปทาง SSF ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่าบางคนก็จะไปทางในเรื่องของประกันไทย จี เอฟ เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกทางเลยแต่ใครที่กำลังจะมองหา SSF เพื่อลดหย่อนภาษีมาฟังตรงนี้ก่อนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะที่อยากจะเน้นย้ำทุกๆคนนะ ให้ทุกคนทราบกุ้งคิดว่าหลายๆคนยังไม่ทราบในเงื่อนไขข้อนี้นะ SSF ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนคะที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ ไหนใครยังไม่ทราบเรื่องนี้บ้างยกมือขึ้นพิมพ์สติกเกอร์ให้กุ้งหน่อยค่ะ หมายความว่าอะไรคนที่ซื้อ SSF นะ ปีนี้ปีสุดท้ายที่จะลดหย่อนภาษีได้ เรายังไม่รู้ว่าเขาจะขยายหรือไม่ขยาย ถ้านึกไม่ออกให้ย้อนกลับไปดูเหมือนเมื่อก่อนที่มี แอล ที เอฟ ในส่วนของการลดหย่อนภาษีนะทุกคนค่ะ ถามว่าปีนี้ที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้แล้วมันมีผลประโยชน์หรือข้อดีข้อเสียยังไง ถ้าเกิดย้อนกลับไปใน แอล ที เอฟ เมื่อก่อนเนาะ เหมือนกุ้งเป็นหนึ่งคนที่ใช้ แอล ที เอฟ ในการลดหย่อนภาษีแล้วดอยจนมาถึงทุกวันนี้นะ ดอยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำการเฉลี่ยซื้อหรือ ดี ซี เอ นั่นเอง ย้อนกลับไปถ้าเกิดกองทุน SSF ที่ปีนี้เขาใช้ลดหย่อนภาษีได้ ปีหน้าเขาอาจจะเปิดให้เราซื้อนะ แต่อาจจะลดหย่อนภาษีไม่ได้ หรือเขาอาจจะปิดกอง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเหมือนกับ แอล ที เอฟ ถ้าปิดกองคุณทำ ดี ซี เอ ไม่ได้คุณจะโดนติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกุ้งนะตอนนี้ ซึ่งผลประโยชน์ภาษีที่เราได้ไปไม่คุ้มกับเปอร์เซ็นต์ที่เราติดลบนะตอนนี้นะ สุดท้ายนะคะ SSF ก็เป็นการลงทุนประเภทหนึ่งทุกคนคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคุณควรจะศึกษาการลงทุนของคุณด้วยนะคะ ว่าคุณจะเอาไปลงกองไหนประเภทอะไรนะ ลองศึกษากันดู